วางกระเป๋าเส้นตัวขอบประตูในปะแล้วตัวขอบประตูอันน่ะเบาเย็นใจไปนะเนาะ
ยิง ยิงให้นะว่าอย่างนี้แหละเตะให้ครับ
อะไร
มากี่เต้น เตะ
วันเนี้ย
เออแต่
ผู้เพิ่นกันสีบ่นี่แม่ผู้เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้บ่
มันโกงสิ ฮะ หลานนั่นแหละเอาหลาน
โอ้อันนี้บ่หลานชายนะ
นี่
อ๋อ
ตัวนั้นหลานซ้ายนี่หันเคยอันนี้หันหลานเคย
โอ้ลูกหลานเคย
โอ้ย
อ่า
ตัวนั้นหันหลานซ้าย
หลานชายกับหลานเขย
มื้อใดจะสิได้กันซะแม่
กันมื้อนี้แหละกัน้
โอ และอันนี้ผู้ซอยบ่มื้อนี้ต้องมีผู้ซอยบ่
บ่ให้หลานมาจับอันนี้เซ็นจับยังซอยอยู่ซื่อ
เพิ่นและมือติดกะโหลเพิ่นแหละเนาะสิได้หาเพิ่นมาอีก เอ้า
โอ้
เออ
ตัดทาง
รถไฟจะจอดตันทางอะ
ดินบ่
บ่ท้าไปออกไปเพิ่นนี่
ไล่บ่ โอ้ไล่อยู่
บ่รถคันหั่นนะ
อ๋อก็โต๊ะอันนั้นโต๊ะกับโต๊ะตะไคร้
บ่เพราะว่าพอดีรถอันนั้นมันตันทางเนาะจอดตันทางโพด
โต๊ะตะไคร้
โอ้ เปิดกล้องตอนนี้ก็อยู่ทางเฮือนทางซานของแม่ ทางเฮือนทางซานของ สาวแต๋วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอน การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาตอนนี้เนาะทางแม่สร้าง
ไล่
เพิ่นพาไผน้อมานำนี่
ตอน ไทยไว้นี่ก็ตอนไทยตัวนี้ ไว้แต่งั้น
โอ้สบายดีเด้อทางแม่สร้าง
จะ
โอ้
ทำไมมันยังไงคือตอนยิงไทยไม่แต่ยอดไทย ยิงไทยว่าอย่างเงี้ย คิดมากี่เกมจะคิดกลับ
วางกระเป๋าเส้นตัวขอบประตูในปะแล้วตัวขอบประตูอันน่ะเบาเย็นใจไปนะเนาะ
ยิง ยิงไทยนะว่าอย่างนี้แหละเตะไทยครับ
อะไร
มากี่เกม เตะ
เอ็นมาตั้งไว้ปะเราตัวขอบนี้มันเนี่ยตัวขอบนี่
โอ้บ่อนที่เพิ่นจะแต่งขอบคิ้วเนาะ เพิ่นสิแต่งขอบคิ้วคือเฮือนสาวฝนเด้ชาวาเพิ่นได้วัด
ตั้งให้อันเอาเส้นเอาเส้นดีนะ ตกที่เด้อที่เด้ออันนี้เด้อ
นี่เพิ่นหมายไว้บ่อนเพิ่นสิทาสีขาวกับน้ำตาลเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยมาแทกไว้มันสิได้กันถูก
มันแค่คันที่ไหนก็ตะเกียบออนนั่นแหละคือแต่ว่า
คำว่าบ้านเราก็เอิ้นจับบัวนะแต่อันนี้เพิ่นกันสีเอา
เสียประกอบอะไรเสียกินเสียนี่
ปกติบ้านเนี่ยมันจะเป็นตั้งเตียงงเหมือนกัน
อะไรอะไรเสียงงเยอะแต่ว่าเก็บออนกันนะจะเก็บเก็บเก็บกับหลอกอะไรนี่
ปกติปกติเตียตอนไหนวะเตียตอนไหน
แต่ไหนที่ดู
เพราะว่าตอนไหนอ่ะตกเคยมันจับมันเตียกินมันก็
จะบน
ก็ทางในเพิ่นก็
เตียอยู่อะไรกันจะ
คือสิทาสำเร็จเมื่อวานนี้เนาะ
เก็บอยู่เลย มันจะถลอกอะไรนี่มันจะคือ เอาจริง ให้เราเอ็นมาตังไว้ได้พอละคำ
วันเนี้ย
ผู้เพิ่นกันสีบ่นี่แม่ผู้เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้บ่
มันโกงสิ ฮะ หลานนั่นแหละเอาหลาน
โอ้อันนี้บ่หลานชายนะ
นี่
อ๋อ
ตัวนั้นหลานซ้ายนี่หันเคยอันนี้หันหลานเคย
โอ้ลูกหลานเคย
โอ้ย
อ่า
ตัวนั้นหันหลานซ้าย
หลานชายกับหลานเขย
มื้อใดจะสิได้กันซะแม่
กันมื้อนี้แหละกัน้
โอ และอันนี้ผู้ซอยบ่มื้อนี้ต้องมีผู้ซอยบ่
บ่ให้หลานมาจับอันนี้เซ็นจับยังซอยอยู่ซื่อ
เพิ่นและมือติดกะโหลเพิ่นแหละเนาะสิได้หาเพิ่นมาอีก
ไม่ว่าแต่
<laughs>
ว่า
เออไปเกนะสองอันไปเกนะ
โอ
สองอันไป้นะ
สิได้ลงมือกันมื้อนี้เนาะ เพราะว่าทางในเพิ่นทาแล้วเนาะสว่าง
ข้างในนี่ก็เรืออยู่สองห้องอะไรสมบูรณ์ที่ซื้อสีมาเด้
โอ้สีเบิดบ่
โดย สีเรือน้อยนึง
แต่ว่าสีตัวที่แม่สิกันนี่มันมาแล้วบ่มีแล้ว
มาเมื่อนี้แหละสีขาวเขาได้เอาสีขาวกัน
อ๋อสีขาวกันก่อน
โดย
ที่ว่าสีน้ำตาลนี่แม่นกันแอวบ่
สีน้ำตาลนี่กันแอลแล้วก็เอาสีขาวขึ้นอีก
โอ
คล้ายๆกับอันเรือนในคนนั่นแหละแต่ว่าคนละสีแบบเดียวกันสไตล์เดียวกันเลย
้เพิ่นสิลงสีขาวก่อนเนาะ
เอา เราให้น้อง เป็นมาดีระดับดีระดับเลยแล้วก็มันไปมากเกิน เดี๋ยวเจอกันนะพยายามจะทำงานนะ โอ้ไม่
หลานชายเพิ่นมาแทกให้เนาะทางหลานชายหลานเขย
เขาเบิ่งเอา
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวแค่มา
โอ้
ขึ้นไปวัดนั่นอีกบัดนี้
อันนี้ต้องจอนมาแต่ให้จะต่อได้ป่ะ จอนมา ฮะ ฟังครับป้าหนังแต่ จะมา Udah, จะพาไปกับดาวนี่ใส่เห็ดถุง มันดาวที่ถุง ไม่ติดไฟปะเดติดไฟเลยแปดอัปเด
สิได้แทกเนาะแทกไว้บัดนี้
แปดอัปเด
เพราะว่าสิกันสีขาวก่อนพี่น้องขอบขาวเนาะขอบขาวเพิ่นสิกัน
หัว เออ
โอ้ทางสาวแตวก็หดหัวสีเกาะสีไข่หดผักตอนเช้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นลมๆพี่น้องเอ้ย
มา
โอ้
เป็นไป เทศไว้ถึงตึกบ่ไหวตลาด
แทกทางเทิงเพราะว่า
อันนี้ได้
เวลาหลานเพิ่นเมื่อแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดไว้เด้มันก็ง่ายเนาะเพราะว่าแทกไว้เรียบร้อยเด้ เพิ่นหมายขีดพอกไว้แล้วเนาะ
โอ้ เลย ติดขอบ
บ่อนลูกแก้วก็ต้องได้กันบ่แม่หรือว่าเฉพาะหน้าต่างโปงเยี่ยมนี่
แบบนี้
แบบนี้เลยเนาะเป๊ะแบบนี้เลยนี่สว่าง
โดย แมนแบบเดียวกันเลย
สีขาวคือกันอีกโอ
เลย้ เราคือ
แบบเฮือนสาวฝนว่าสีคอนบุรี กัน อิหยังเอิ้น กันหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นสีขาวเฮือนสาวแตวบัดเป็นสีฟ้าอ่อนๆบัดกันโปงเยี่ยมนี่เป็นสีขาวเนาะถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บทสรุปบัดนี้
แม่นบ่เอ้าคือสิลุก
<laughs> ทดสอบน้ำหนักก็ไม่ใช่
พอดีกระเทิน
แน่นบัดนี้เนาะ
มันบ่ซ้ำกันเนาะ
พอดีกระเทิน
ต้องเอาก้อนหินมาหมุนเนาะ อันนี้บ่ลงบ่ได้
กระเทินนะ
โอ้ยเนาะบ่ได้กระเทิน
กระเทิน สิตีขอบไว้ยังไว้เดี๋ยวค่อยไม่เวลากันต้องตีขอบไว้ก่อน เอาเส้น
เออสบายดีบ่ทา
กับนางเอกพ่อโทรหา
โดย
เนาะให้สว่างโทรนำผัดบ่ฮับ
เพราะว่าขานี่กลับมา
ถ้า
ที่โดนได้
เดี๋ยว
มาเบิ่งลูกนี่นาทีไปหาก็ได้หานาที
ถ้าว่าถ่าเจ้าให้ถ่าไปบ่อนใดน่ะ
ฮะ
หนึ่ง
ให้ถ่าอยู่ไส
เอาเพราะว่าให้ถามบนทาง
เจ้าบ่ได้เว้าแนวนี้ถ้าบ่บอกคือถ่าบัดข่อยโทรหาเจ้าบัดบ่ฮับ
เออ ไปสาวป้าไปเบิ่งข้างเงิน ไปสร้างบนกัน
ต้องเคลียร์กันซะแล้ว
<laughs>
โอ้ได้ตรงไหนเนาะ
เอามาเบิ่งข้างในพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ลงสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากทางแม่สร้างเพิ่นลงสีขาวไปสองรอบสามรอบพอเข้ามาเบิ่งก็สีก็เข้มขึ้นเนาะพี่น้องงามขึ้นเนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็เป็นห้อยจุดด่างๆเนาะแต่ว่าทางแม่สร้างเพิ่น ลงสีครบแล้วเนาะ ยังแต่ทั้งห้องสองห้องเนาะก็คือห้องนอนสาวแตวแล้วก็ลูกชายพี่น้องเอ้ย ก็มันอันนี้ยังบ่ ทา ยังบ่ทันทาสองรอบแล้วมันก็สิเป็นห้อยเป็นจุดที่เพิ่นหาโป้ไว้เนาะห้อยแตกห้อยแตกเหล้าเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นมา ลำอีกรอบเนาะก็สิงามแบบคือ โซนนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าติดกะโหลไปอีกป๊าดแฮงสิงามเนาะสว่างขึ้นเนาะเพราะว่ากะโหลก็สีขาวพี่น้องเอ้ย ห้องนี้ก็ยังเนาะสีบ่พอทาง แม่สร้างเพิ่นรอสาวบุญบ้านนาเอามาเนาะ สิได้มาทาซ้ำอีก ตอนนี้เนาะทางแม่สร้างเพิ่นก็เริ่มลงมือ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางนอก มื้อนี้เพิ่นก็ให้ทั้งหลานชายกับหลานเขยเพิ่นมาช่วยงาน อะไรไปแล้ว สบายดีลูกล่ะ เจ้าก็เป็นช่างบ่ อ๋อ แต่ว่ามาซอยป้าบ่หรือ มาซอยเพิ่นตัดกะโหลบ่เจ้าน่ะ
โอ้ยเรื่องหลานเนี่ย ทาง หลานไปสร้างเพิ่น
เพิ่นก็มีกิ่วฮักบักใหญ่หนึ่ง กิ่วเด้อกิ่วคนฮักคนแพง
มาซอย รับไว้ได้ครับ
แล้วก็หาพี่พี่ก็หาพุ่น
<laughs> ลัดไว้ซะเนาะจักหน่อยสิหากันบ่พ้อนะ
เออมาถามเอาไปเบิ่งข้างในก่อน
เอาไปเบิ่งดูหันเอวแล้วก็
เอาสบายดีเด้อทางสาวแตวไปไสน่ะคือฟ้าว <laughs> โอ้ยังบ่ทันอาบน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หดผักหดหญ้าพี่น้องเอ้ย หันมาเบิ่งทางนี้เนาะทางดอกดาวเรืองเพิ่นป๊าดพี่น้องอ่อนซ้อนเนาะพอดีเนาะขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่า เรือนซานแล้วเนาะก็จะได้จัดพาเคาะพาขวัญก็บ่จำเป็นต้องซื้อเสียเงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินทุกกีบทุก อ่า ทุกกีบก็มีค่าเนาะ อันใดที่ว่าประหยัดได้ก็ประหยัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังเฮืองกำลังงาม แถมยัง ปลูกหัวสีไข่ข้างเรือนอีกพี่น้องเอ้ยต้นดอกไม้เพิ่นก็มื้อเช้านี้ก็เห็นหดไวไวอยู่พู้นเนาะ นี่ ทางแม่สร้างเพิ่นก็หาแทกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาจำเรียกว่า เขาคิดไว้เป็นเซนหัวหน้าเซน
โตนี่สิ
ฮะ
แล้วแต่นะแต่มันคือ
เบิ้มไปแก้ใช่นะคือการเบิ้มหน่อยเลยเอาตะฟันนั่งไปเกาเซนเกาเซนนะของความมาเงี้ยเชื่อไปละกัน ให้คิดเป็นเซนให้ชื่อว่าจะดินมาเตาดินมาเตาบ่เสร็จดินมาเตาไว้นะ ตัวเต็ดเต็ดตัวเต็ดอันตะบนเต็ดตัวกันเบิ้ม
เพิ่นสิวัด ขอบ หรือว่าตัดขอบสี
จุดไว้จุดไว้บ่แม่นก็ ดีเซนเอา สามบ่สามสี่ เพิ่งอีก
ร้อย
เป็นรถมา
ตัด
งานบ่ได้เด้อ
ดีนะที่เพิ่นให้หลานมาช่วยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นทางแม่สร้างก็ ยุ่งยากเนาะเวลาแทกเวลาหยังขึ้นลงขึ้นลงลง เป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะก็ยังดีแต่มีหลานชายเพิ่นมาช่วย
ภายในแต่ว่าหลานชายก็มีฝีมือทางด้านนี้เนาะ ลูกช่าง ก็สิแทนจากพ่อพี่น้อง เบิ่งจากการแทกเพิ่นนี่ก็คือสิเคยเฮ็ดมาหลายงานอยู่เดะ
เอาไว้ให้ซื้อมุมแบบนี้เวลาเราดินมันเต่ามันสิดินง่ายแน่ ให้ซื้อมุมแบบนี้ก็ เอาไว้ให้มันซื้อมุมมันลด เอามุมมันลดเป็นเอง เออเวลาดินเต่าก็ มันจะซื้อกันนี่
ตามโครงการของที่เพิ่นคิด ดินแล้วบ่เฮ็ดคือระบงมงให้ไปแล้วแล้วบ่หรือแบบใด มันยังบ่ได้
ไม่เด้อ
ย้ายมากลับไปกลับมาเด้
ต้องหามาหาไม่เป็นเด้ เนาะใส่ไพ่กันไว้ ฮักพวกตรงนี้แล้ว โดนเนี่ย
แต่บ่มีดอกเป็นบ่มีดอกเนี่ยแต่ดินบักเตาไว้เป็นคนก็พอ เออแล้วกันก็ลงมาอยู่เพราะว่าบ่มีดอกเสีย เรื่องการเรียนเราหาบ่เนี่ย เฮ็ดเสียงเอาเนี่ย โอเค
นี่ โอ้คักเลย สร้างน้อยเอ้ย
เออแล้วล่ะบ่เพิ่นสิกลับแล้วเนาะ
ว่าพอดีจากแบบนี้แบบนี้ก็สิ
ได้แล้วบ่
นั่นคนนี้เขาดอก บ่มือเฮือนก่อนนะ
อ๋อ
ตามเดียวมันเป็นตามเรียมเลยเด้อ
อ้าวลืมวันเกิดไว้
ว้าวแห้งอย่าลืม
ความเรียมดอง กับเตกันสั่นกับใครมาก็พอดีจังสบายจัง
ป่า
เอ็ดตามเรียมตามเรียม
ป่า
ทางพอสร้างเพิ่นก็ ยายเลยเนาะ ยายเอ้า เอ้อ
ตัดทาง
รถไผจะจอดตันทางอะ บ่ท้าไปออกไปเพิ่นนี่
ไล่บ่ โอ้ไล่อยู่
บ่รถคันหั่นนะ
โต๊ะอันนั้นโต๊ะกับโต๊ะตะไคร้
บ่เพราะว่าพอดีรถอันนั้นมันตันทางเนาะจอดตันทางโพด
โต๊ะตะไคร้
โอ้ยเนาะบักละ
เจ็บเนาะ
ไว้ช็อตเด็ดครับ
เจ็บพายุ
เจ้าคือเว้าแนวนั้นบ่าวทา
ไรครับ
หลานชายเพิ่นก็มาเฮือนเมื่อเอาของเนาะพี่น้องเนาะ
ยายไม่เลย
มื้อนี้ก็ลมลมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทางแม่สร้างเพิ่นกำลัง เกียมแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเจียมเครื่องมือพี่น้องเอ้ย เตรียมที่จะกันแล้วเนาะตากไว้
เอาเครื่องมือก่อน
อยู่เฮือนบ่แม่เครื่องมือ
ไปเอาแป้งน้ำร้านให้แล้วมาคือไปซื้อไว้สองอันนั่น
โอ้วันนี้สิเมื่อเฮือนบ่
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเฮาสิเอาปลาแดกให้เจ้าก่อนเด้อซั่นเด้อค่ะสิเมื่อ เพราะว่าอยู่รถนะ กำลังสิเมื่อเนาะเดี๋ยวไปเอามาให้ก่อนเด้อ
ไปเอาแป้งก่อน
โดย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็มี เอาปลาแดกมาฝากทางแม่สร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลมลมพี่น้องเอ้ยทางสาวบุญหลายเนาะก็ได้เอาปลาแดกมาฝากทางแม่สร้างเพิ่นเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนาะไปเอื้อทางแม่สร้างเพิ่น เพิ่นได้ว่าเพิ่นซื้อปลาแดกเนาะก็เลย มีเนาะทางเพื่อนสาวบุญหลายบัดก็พอมีกินอยู่เนาะก็เลยเอามาฝากทางแม่สร้างเพิ่น อ่ะแม่อะ
รถกระลายนี่นะเอ้าขอบใจเด้อ
แต่ว่า บ่แซ่บได้แม่เอ้ยเพราะว่าปลาแดกเฮมันสิขมปลาซิวแน่
ปลาแดกเฮ็ดเองหั้นแหละแซ่บครับ
มันออกมันจะเค็มแล้วก็ออกขมๆหน่อยนึง <laughs> โดย
ไปได้แล้วขอบใจขอบใจ เอาเครื่องมือก่อน
โดย
เอาแป้งก่อน
เพิ่นเมื่อเอาเครื่องมือเนาะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่น ฟ้าวเนาะให้หลานเพิ่นมาซอย แทกเนาะมาซอยแทกซอยวัดเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะก็เวลาขึ้น ลงมันก็สิยากแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยให้หลานชายและหลานเขยมาช่วยเบิ่งเนาะแต่ว่าถ้าเป็น มื้อ ติดกระเบื้องเนาะก็สิให้ทางหลานชายเพิ่นมาช่วยตัดให้เนาะเพราะว่าต้องใช้หินเจียพี่น้องเอ้ยตัดแต่ว่าทางแม่ช่างเพิ่นจะเป็นคน ลงมือติดเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยถนัดตัดนะเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดงานกับหมู่บัด ติดได้แต่ว่าต้องมีคนตัดให้ต่างหากเนาะ การที่เพิ่นให้หลานชายเพิ่นมาช่วยเนาะก็จะเฮ็ดให้เวียกไวขึ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลมเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดพอหันมาทางวัดเพิ่นบัด ทางพ่อสร้างกำลัง เอาไม้ขึ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ได้ขึ้นไปย้าย แป้นเนาะ เอิ้นสียั่วหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าคือมันแม่นตรงกลางเนาะอันนี้ ก็ทางสาวบุญหลายก็เอิ้นบ่ถูกพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือสิย้ายแต่มื้อวานนี้เนาะตอกตะปงตะปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มขึ้นมื้อวานนี้เนาะ เบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้มุงมื้อใดเนาะเพื่อย้ายโครงแล้ว จักเพิ่นเว้าอิหยังกันเนาะ แซวแซว ตอนนี้7คนเนาะพี่น้องเนาะสร้าง 7-8คนเพิ่นซั้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้เห็น7หรือว่าอาจจะ7นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็7แต่ว่าทางผัวในบ้านเพิ่นก็ยัง ปวดแขนอยู่เนาะก็เลยต้องมานำหมู่พี่น้องเอ้ยเข้าทีมนำหมู่แต่ก็ใช้ข้างเดียวนะยกเนาะ เพราะว่า เทคาน นี่เนาะก็จะเป็นทางพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเทคานนี่ก็แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ได้ขึ้นสูงคือแต่ก่อน เพราะว่าบาดแผลก็ยังบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นลุงสาวฝนเนาะ ทางพ่อใหญ่เพิ่น ลมเนาะ มื้อนี้ก็ลม แต่ว่าพอตอนกลางเว็นบัดร้อน พอตอนกลางคืนบัดหนาวอีก กระเป๋าเงินช่างเพิ่น มาห้อยไว้ต้นหมากไฟ ต้นหมากไฟกะทางลุ่มมันกะก่อบ่อนไว้นั่งให้มันเย็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอฮากมันเริ่มขยายมันก็เริ่มแตกแล้วนี่เนาะ ฮากไม้มันเริ่มใหญ่ขึ้น ฮากไม้เดิ่นเนาะเพิ่นเอิ้น โซนนี้จะเป็นบ่อนพระพุทธรูปพี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญหลายมากะแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ กะสิกราบพระพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการที่เฮามีเรื่องอุกใจหรือว่าบ่สบายใจ พอได้มากราบไหว้พระเนาะ ขอพรกะจะจิตใจกะสงบขึ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้กะแล้วแต่เนาะ แต่ละคนกะความเชื่อบ่คือกัน ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอปิดคลิปไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี